ข้อ สามสิบเก้า เนี่ยเขามีรหัสนิรภัยเป็นเลขสามหลักนะ เขาให้หาจำนวนรหัสทั้งหมดที่มีบางหลักซ้ำกัน บางหลักซ้ำกันเนี่ยนับยากนะ เพราะเราไม่รู้ว่ามันมีกี่หลักที่ซ้ำกันนะ อาจจะมีสองหลักซ้ำกันก็ได้ หรืออาจจะสามหลักซ้ำกันก็ได้นะ ในกรณีนี้เนี่ยเราจะใช้เทคนิคการนับแบบตรงข้ามแทนนะ ถ้าเกิดเราไปดูจำนวนรหัสทั้งหมดเนี่ย มันจะแบ่งได้เป็นสองประเภท ก็คือประเภทที่มีบางหลักซ้ำกัน กับประเภทที่ไม่มีหลักไหนซ้ำกันเลยนะ ถ้าเกิดแบบที่บางหลักซ้ำกันมันนับยากเนี่ย เราจะมานับแบบที่ไม่มีหลักซ้ำกันแทนนะ แล้วก็เอาจำนวนแบบที่ไม่มีหลักซ้ำกันเนี่ยไปหักออกจากจำนวนรหัสทั้งหมด ก็จะได้แบบที่ต้องการนะ ก็จำนวนรหัสทั้งหมด เนื่องจากแต่ละหลักเนี่ยมันเป็นเลขโดดศูนย์ถึงเก้านะ ศูนย์ถึงเก้าเนี่ยจะมีอยู่สิบตัว เพราะฉะนั้นแต่ละหลักก็จะเป็นได้สิบแบบนะ ก็เอามาคูณกัน ก็จะได้จำนวนรหัสทั้งหมดเท่ากับ หนึ่งพัน แบบนะ ส่วนแบบที่ไม่มีหลักซ้ำเนี่ย ก็หลักแรกเนี่ยก็เป็นได้ตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้านะ ก็เป็นได้สิบแบบ หลักที่สองเนี่ยจะต้องห้ามซ้ำกับหลักแรกนะ ก็จะเหลือให้เลือกเป็นได้แค่เก้าแบบ ทำนองเดียวกันหลักที่สามก็ห้ามซ้ำกับสองหลักแรก ก็จะเหลือให้เลือกเป็นได้แปดแบบ คูณเลขตรงยกมานี่จะได้เจ็ดร้อยยี่สิบนะ เพราะฉะนั้นจำนวนแบบที่บางหลักซ้ำกัน ก็จะได้จาก หนึ่งพัน ลบ เจ็ดร้อยยี่สิบ นะ เท่ากับ สองร้อยแปดสิบ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือ สองร้อยแปดสิบ นะ